สวัสดีครับ ผมโค้ชแมนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการปล่อยหมัด ตรงกันนะครับผม สำหรับวิธีการต่อยหมัดตรงนะครับ หรือคือหมัดขวาตรงนะครับ ผมจะเป็นอาวุธอย่างหนึ่งนะครับ ของกีฬามวยสากลกับมวยไทยนะครับ ผมวิธีการออกหมัดในท่านี้นะครับ ผมจะเป็นการผสมผสานการเคลื่อนไหวนะครับสองอย่างระหว่างช่วงบนและช่วงล่างเข้าด้วยกันนะครับ ผมเริ่มจากการเคลื่อนไหวช่วงบนก่อนนะครับ ก็คือเราจะเริ่มจากการตั้งการ์ดใช่ไหมครับ ตั้งการ์ดการยืนมวยให้ดีนะครับ ผมจากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับ เริ่มจากการขยับข้อต่อช่วงบนก่อนก็คือจะเป็นการนะครับ ยืดนะครับ ยืดแขนข้างหลังของเราก็คือแขนขวาของเราข้างหลังนะครับ ยืดออกไปนะครับ จากหัวไหล่และข้อศอกนะครับ ออกไปตรงๆจนสุดแบบนี้พร้อมกับมีการคว่ำหมัดของเรานะครับ ให้ขนานพื้นด้วยแบบนี้นะครับผมจากนั้นก็ทำการดึงกลับมาที่เดิมแบบนี้นะครับดูช้าๆอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นการยืดจากหัวไหล่และข้อศอกนะครับ ออกไปจากการตั้งการ์ดแบบนี้ ให้ตรงนะครับพร้อมกับการคว่ำหมัดลงแบบนี้ นะครับ ผมแล้วก็ดึงกลับมาที่เดิมแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวในช่วงบนนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับการเคลื่อนไหวในช่วงล่างที่เราจะเอามาผสมเข้าด้วยกันนะครับ ก็คือจะเป็นการขยับนะครับ หมุนลำตัวนะครับ หมุนสะโพกและทำการเปิดส้นเท้านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หมุนแกนกลางนะครับ หมุนสะโพกและเปิดส้นเท้าแบบนี้ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ซึ่งเมื่อเราจะทำการออกอาวุธปล่อยหมัดตรงหรือหมัดขวาตรงนะครับ เราก็จะต้องมีการผสมผสานระหว่างการเคลื่อนไหวช่วงบนและช่วงล่างก็คือการยืดแขนตรงนะครับ พร้อมกับการหมุนแกนกลาง หมุนสะโพกและเปิดส้นเท้าเข้าด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะฮะปึ๊บ ชึบแบบนี้นะครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ยืดแขน แล้วก็ หมุนแกนกลางสะโพกและเปิดส้นเท้าใช่ไหมครับ แล้วถึงทำการดึงกลับมาที่เดิม นะครับ และอย่าลืมนะครับ เมื่อเรามีการปล่อยอาวุธหมัดนะครับ เราก็ต้องมีการปกป้องใบหน้าของเราไว้เสมอ นะครับ ดังนั้นเมื่อเราทำการออกอาวุธหมัดใช่ไหมครับ มือข้างอยู่ข้างหน้า ก็ให้ทำการปกป้องใบหน้านะครับ ของเราไว้เสมอ พร้อมกับเมื่อเราทำการออกอาวุธหมัดขวาไปข้างหน้านะครับ ก็ให้เรานะครับทำการนะครับ ยกหัวไหล่ขึ้นมาปกป้องที่ปลายคางของเราไว้ด้วย นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราถึงค่อยทำการดึงหมัดกลับมาตั้งการ์ดที่เดิมแบบนี้นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นแอปพลิเคชันการปรับใช้นะครับสำหรับการใช้อาวุธหมัดขวาตรงอันนี้ของเรานะครับผม การปล่อยหมัดขวาตรงนะครับเข้าสู่เป้าหมายนะครับก็จะมีการต่อยทั้งหมด3ระดับด้วยกันนะครับก็คือระดับสูงระดับกลางและระดับต่ำนะครับสำหรับระดับสูงนะครับเป้าหมายแน่นอนก็คือเป็นบริเวณใบหน้าของคู่ต่อสู้นะครับซึ่งจะเป็นดั้งจมูกนะครับปากปลายคางนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดอ่อนนะครับหรือว่าถ้าเป็นช่วงกลางนะครับก็จะเป็นบริเวณตรงช่วงหน้าอกนะครับหรือตรงช่วงลิ้นปี่ของคู่ต่อสู้นะครับหรือถ้าเป็นช่วงล่างนะครับก็จะเป็นการต่อยไปที่บริเวณท้องนะครับของคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับผมทีนี้นะครับสำหรับการ ปรับฟอร์มในการชกนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเป็นการชกนะครับในระดับใบหน้าใช่ไหมครับเราก็เริ่มจากการตั้งการ์ดที่ดีก่อนใช่ไหมจากนั้นนะครับก็ทำการออกอาวุธนะครับยืดแขนข้างขวาและทำการหมุนแกนกลางสะโพกเปิดส้นเท้านะครับไปข้างหน้าแบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ทำการดึงกลับมาที่เดิมแบบนี้ใช่ไหมครับอันนี้คือเบสิกอยู่แล้วเนาะทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะทำการเปลี่ยนเป้าหมายนะครับมาจู่โจมที่บริเวณตรงลิ้นปี่ของคู่ต่อสู้นะครับเราก็ทำการย่อขาลงเล็กน้อยนะครับพร้อมกับออกอาวุธปล่อยหมัดนะครับเข้าสู่เป้าหมายของคู่ต่อสู้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองย่อลงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ปล่อยไป เข้าที่บริเวณลิ้นปี่ แล้วดึงกลับมานะครับ อึ๊บ ต่อยไปฮึบใช่ไหมมีการย่อขาเล็กน้อยนะครับแล้วทิ่มหมัดลงเข้าหาเป้าหมายของเราแล้วก็ดึงกลับมาที่เดิมแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นการต่อยเข้าสู่บริเวณหน้าท้องของคู่ต่อสู้นะครับเราต้องการทิ่มนะครับทิ่มหมัดของเรานะครับ กระทุ้งเข้าไปเข้าสู่หน้าท้องของคู่ต่อสู้ให้ลึกที่สุดนะครับเพื่อสร้างความเสียหายดังนั้นนะครับเหมือนกันเราต้องมีการนะครับย่อขานะครับถ่ายน้ำหนักของเรานะครับไปที่ขาข้างหน้าพร้อมกับทำการออกอาวุธทิ่มหมัดแล้วเทิร์นนะครับลำตัวเปิดสะโพกเปิดส้นเท้าของเรานะครับไปข้างหน้าแล้วถึงค่อยทำการดึงหมัดกลับมาที่เดิมนะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับดูอีกทีหนึ่งนะครับ ปึ๊บเห็นไหมมีการย่อขาเล็กน้อยนะครับถ่ายน้ำหนักไปข้างหน้า จากนั้น ทำการทิ่มหมัดไปเข้าหาท้องของคู่ต่อสู้ แล้วทำการดึงกลับมาที่เดิม นะครับ กระทุ้งเข้าไป นี่ก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนนะครับเป้าหมายในการจู่โจมและการปรับใช้ของการปล่อยหมัดขวาตรงนั่นเองนะครับผม เอาละครับเมื่อเราได้ทำการเรียนรู้นะครับว่าการปล่อยอาวุธหมัดตรงหรือหมัดขวาตรงนะครับผมมีวิธีการเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับและมีการปรับเป้าหมายปรับความสูงในการใช้งานอย่างไรนะครับทีนี้เรามาลองดูท่านี้กันช้าๆอีกหนึ่งรอบนะครับ เริ่มจากการตั้งการ์ดที่ดีนะครับ ปล่อยระดับสูงนะครับ ระดับกลางนะครับ ระดับต่ำนะครับ นี่ก็จะเป็นการปล่อยหมัดตรงนั่นเองนะครับผม